I started from the bottom, you can see the way I stand. I want all the diamonds, I want that shit to weigh a ton. The ops, they tryna lie me, cause they hate the
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับงาน บิ้วอิน ห้องประชุมห้องทำงานของเราส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนมาดูใกล้ๆก็จะเป็นลามิเนตนะครับปิดผิวตรงนี้นะครับเป็นลวดลายหินอ่อนสลับกับนี่นะครับสีขาวแล้วก็สีไม้เพิ่มความดูหราแล้วก็มี layer มีสไตล์เพิ่มความ luxury ด้วยขอบสีทองนะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับซ่อนอยู่ตรงขอบนะครับแล้วก็เล่นกับป้ายชื่อนะครับ ดูสวยงามมากเลยโอเคผมดูชอบมากเลยนะครับตรงนี้นี่นะครับ มาดูในส่วนของห้องทำงานกันนะครับห้องทำงานจะมีอะไร ตามผมมาเลย โอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นห้องทำงานนะเรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ สีสันในการตกแต่งก็จะมีสีไม้แล้วก็สีขาวนะครับ สลับกับนี่นะครับ หินอ่อนเหมือนเดิมนะครับเป็นลามิเนตปิดผิวตรงนี้นะครับเฮ้ยทุกคนผมดูเหมือน ซี อี โอ ไหมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับงาน บิ้วอิน ของ Duangdee ของเราซึ่งเรียกได้ว่าสวยหรูมากเลยสไตล์นี้เรียกได้ว่าสไตล์ modernluxury นะครับซึ่งมีความหรูมากถ้าใครอยาก บิวอิน กับ Duangdee ของเราซึ่งเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับเป็นเบอร์เดียวกับไลน์สามารถไลน์ได้เลยและขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเราชมคลิปใหม่ของเราได้เลยคลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับ